อ่าเลย
สวัสดีครับพี่น้องเฮามื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ร้านแซบคักๆนะครับ ร้านนี้นะครับ อยู่แถวอ่างทวัดครับผมแถวเลี่ยงเมืองทางออกไปราชภัฏร้อยเอ็ดครับถือว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมมาซ้ำกะ
เจ็ด
กะหลายเที่ยแล้วครับ
เจ็ดเจ็ด
อันนี้กำลังซอยเนื้อสดๆเลยนะครับ อันนี้นะครับโอ้อันนี้แม่กำลังเฮ็ดต้มแซ่บเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแม่เด้ออันนี้ต้มแซ่บอันนี้ต้มแซ่บเนื้อ
โอ้ย ค่ะ
ต้มขมหรือต้มหยัง
ต้มแซ่บต้มเปรี้ยวค่ะ
ต้มเปรี้ยวเนาะ
จ้าเป็นต้มแซ่บค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นต้มแซ่บต้มแซ่บนะครับนะอันนี้ก็เป็นย่างนะครับ
ครับย่างเสือ
อันนี้เป็นย่างเสือร้องไห้นะครับย่างกัน
ใช่ย่างด้วยเตาถ่านอย่างเดียว
ย่างเตาถ่านน้ำหอมอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นก้อย
ค่อยคั่ว
ต้องเป็นก้อยขวแน่นอนบางสีเนาะ
ก้อยเสือคั่ว
นะครับก้อยเสือขวเนาะโอ้นี่นะครับบรรยากาศนะครับเป็นสีร้านนี้ผมมาซ้ำหลายเทียแล้วนะพี่น้อง ถือว่าบ่ผิดหวังในเรื่องของรสชาติแล้วก็คุณภาพของของอาหารนะครับ
จ้า
นี่นะครับเจ้าของ สมหน้า
จ้า มาและได้เห็นโลดความเบาหลายอีหยังเนี่ย
อ่ามา ครับผม นี่นะครับจะได้เพราะจะได้เห็นหน้าแม่ค้างามๆจังซี่นะครับ เนาะมีแต่ผู้งามๆอองตองเลย
เบิดลานมีสี่คนนี่ล่ะเบิ่งเอาโลด
นี่แหละครับ อันนี้คุณแม่เพิ่นกำลังเฮ็ด
ก้อย
ก้อยเนาะ
ก้อยซอย
ก้อยซอยอืมอันนี้เป็นก้อยขมนะครับก้อยซอย อันนี้เป็นก้อย
ไปซอย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าก้อยกับลาบมันคือกันบ่เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาไขคำตอบก้อยกับลาบมันต่างกันจังไดครับแม่
มันก็มันก็เป็นลาบมันเดี๋ยวนี้ผู้ลางคนก็เอิ้นลาบดิบลาบฟัก
ภาษาเอิ้นซื่อๆหรอกครับ
ลาบสุก
อ๋อเป็นภาษาเอิ้นซื่อ
ภาษาเอิ้นบางบ้านก็เอิ้นลาบแต่ถามว่าลาบซุปหรือลาบดิบบางบ้านก็ว่าก้อย
แม่น
ถ้าลูกค้ามาร้านนี้ต้องซอยตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเจ้า
ๆครับผม โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรออาหารอยู่บนโต๊ะนะครับ ครับแม่ค้าคนงามเอากับข้าวมาเสิร์ฟแล้วครับ เป็นก้อยซอย
หาตัวผู้นั้นผู้นี้
อ๋อ
งามใส่นอเอาความจริงไปบอกเลย
เอาแนวจริงเอาเลยนะจ๊ะอืมผมครับ
ไม่แบ่งเลยตักเอาเลยนะ
ต้มแซ่บ
อะไร เอาช้อนตักกินเลย
ต้มแซ่บก็สิเสิร์ฟมาครับ อันนี้อ่อนๆมากับทานอ่อนๆจริงๆนะครับ
เป่า
จัดเลยครับ
มาเลยพี่น้อง พี่น้องตกไป
โชว์เป็นกินข้าวแหน่ส่วน FC กินข้าวแหน่
อันจะกินน้ำหอนอยาเป่าเด้อพี่น้อง
อะไรมีความมาแข่งรถมา
อืม
ไปไปไปเทียางเดี๋ยวปล่อยขวางมาทางนี้ดีไหมเข้าทางก่อน
อืม นี่ก็เป็นอย่างรวมอย่างร้อนๆใหม่ๆมากเลยครับพี่น้องต้มแซ่บก็สิมีทั้งเอ็น มีทั้งเนื้อเปื่อย แต่ว่าที่เด็ดก็คือเอ็นนี่แหล้วกรุบๆแล้วเนาะ
บ่บ่เป็นไรนั่นบ่
นี่แหละครับถ้ามาร้านนี้ร้านแซบคักๆเมนูแนะนำก็สิประมาณนี้ครับ มีต้มแซ่บมีก้อยซอยก้อยคั่วย่างรวมนะครับ.